สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้น้องปินกับพ่อกับแม่นะคะ จะมาทำแป้งโด
เย
เรามาดูส่วน้ผสมกันก่อน
มาดูมาดูดูมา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 ดูปินช่วยบอกแม่มีอะไรบ้างคะ
ชื่อ ส่วนผสมนะคะก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์1 ถ้วย
เย้
แต่ว่าของเรามีแค่นี้แล้วก็แค่นี้แล้วก็ลดอัตราส่วนลงไปเอานะคะ
เย้ เย้
แล้วก็สีผสมอาหารเราวันนี้เราใช้สีจากลูกหม่อนนะคะ น้ำลูกหม่อน
ว้าวทำไมมันสีแดงแจ๊ดแจ๋อย่างนี้แม่
เอามาบี้บี้บี้ผสมน้ำนะคะแล้วก็กรองเอาน้ำมาทำ
โอ้สุดยอดเลย ลูกบอลนี่คือมาจากคลิปที่แล้วไง
ใช่
โอเคนะ
ต่อไปก็คือน้ำมันพืชแค่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็ช้อนโต๊ะช้อนกินข้าวเราเนี่ยค่ะง่ายๆกะเอา
เดี๋ยวให้เป็นตักให้เป็นตักให้เป็นตัก
แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เป็นอุ่นๆเล็กน้อยนะคะ
ว้าว
ใช้อัตราส่วน 1/4
น้ำเอาเป็นตักตรงนี้เป็นตักตรงนี้เป็นตักนี้
1/4 ถ้วยนะคะ 1/4 ถ้วยนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือกับน้ำนะคะ อัตราส่วนเท่ากันนะคะ 1/4
อู้เกลือเยอะขนาดนั้นเลยแม่
ใช่
อู้อ่ะ
ใช่เพราะว่า
มาลองทำกันดูเลย
โอเค
ว้าวอ่ะคุณแม่ขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงคะ
เอามาแม่จะพาทำ ขั้นตอนที่1นะแป๊บนึงนะคะแม่ขอเซ็ต ปรับโอเค
ได้เลย
ขั้นตอนที่1ก็คือเริ่มจากน้ำก่อนเอาส่วนผสมที่เป็นน้ำนะคะละลายกันให้หมดก่อน
อ่ะก็ไปยืนดูแม่ทำ
เอาน้ำ
น้ำนะน้ำคือน้ำอุ่นใช่ไหมเนาะ
ใช่น้ำอุ่นค่ะน้ำอุ่น
โอเค
แล้วก็อันนี้น้ำมันพืช
น้ำมันพืชครับว้าวเดี๋ยวป้าช่วยถือ นี่นะครับ โอเค ต่อไป
ต่อไปก็คือสีผสมอาหาร
โอเคป้าช่วยทำอะไรดีใครช่วยโอเคไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จับช่วยจับลูก
โอเคเยี่ยม
สีผสมอาหารถ้าเกิดว่าใช้สีผสมอาหารที่เป็นแบบว่าเป็นขวดที่ซื้อตามร้านนะคะก็
ก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันอาจจะใส่แค่2-3หยดเพราะว่าสีนั้นมันชัดมาก
ใช่
สีนี้เราเป็นสีธรรมชาตินะคะแล้วก็อาจจะเยอะนิดนึงแม่ขอกดก่อนแม่ต้องเอาที่กรองมากรองเพราะว่ามัน
มันจะได้ใช่
มีเนื้อไปเลย
มันจะได้แบบเอาเฉพาะน้ำ
ใช่แล้วก็บี้เอาแต่
บี้เลยคุณแม่บี้เลยครับว้าวสีสวยมากเลยพี่
บี้เอาแต่น้ำ ดูไหมคะสีสวยไหม
ว้า ว พี่เห็นไหมเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราผสมแล้วเรา
ใช่เรายกไป
นวดให้พี่ดู
ให้ดูนิดนึง ตึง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 
คิดว่าบี้น้ำออกหมดแล้วแหละ
คุณแม่เอาพี่มาดูนิดนึง ตรงนี้เราได้เป็นประมาณไหนนะให้พี่ดูนิดนึง
ให้พี่ดูตรงนี้
ดูแล้วดูว้าว
อัตราส่วนนะคะก็จะเป็นแบบนี้ นี่ส่วนผสม
ปิงขอกินตักปิงขอตักให้พี่ด้วยค่ะ
ต่อไปค่ะใส่เกลือค่ะใส่เกลือลงไปละลาย
ว้าว
ใส่เกลือลงไปหมดเลย
ว้า
ในขณะที่น้ำยังอุ่นอยู่นะคะก็
ว นี่เกลือต้องใช้เป็นเกลือแบบไหนคุณแม่เกลือแบบ
เกลือ
เกลือเม็ดใหญ่ๆได้ไหมไม่น่าได้เนาะ
เขาเรียกว่าเกลือป่นนะคะเกลือเม็ดใหญ่มันต้องใช้เวลาในการละลายเยอะเหมือนกันนะ ก็คือให้ละลายเกลือให้หมดก่อน
ก็เกลือปรุงรสธรรมดาของเราเนาะ
ใช่ แล้วก็มันหาซื้อง่ายกว่าเกลือนี่หรือเปล่า
เม็ดใหญ่เนาะแม่เนาะโอเค
ใช่ เกลือแบบไหนก็ได้ค่ะเพราะว่าความเค็มมัน จะทำให้แป้งมันเสียช้า
เย้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เอามัมไปให้ปินให้มัมให้มัมให้มัม
มันหม่ำไม่ได้ลูกมันเนี่ยไว้เล่นไว้ให้ลูกเล่น
ให้มัม ว้าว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 
ทำแป้งโดไว้ให้น้องปินเล่นฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก
เย้วันนี้จะทำแป้งโดฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กเย
ใช่
้
อ่ะเริ่มละลายแล้วแล้วก็ใส่แป้งเลยนะคะ
ว้าว
แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ ชั่งตวงมานะคะแล้วก็ไม่ต้องไป ผ่านกระชอนให้มันอันนี้ก็ได้ค่ะ
ง่ายๆเนาะ
ใช้ง่ายๆทำง่ายๆค่ะ
เราจะนวดบนนี้เลยเหรอแม่
ก็นวดในถ้วย
อ๋อ
นวดในถ้วยค่ะ
เริ่มเข้า
สีถ้าเป็นแบบสีผสมอาหารเนี่ยมันจะชัดกว่านี้
กันแล้ว ผสมอาหาร มันก็จะเข้มกว่านี้นะแม่เนาะ
ใช่นี่เราใช้สีธรรมชาติ
ก็โอเคแล้วเพราะว่ากำลังสวยเลยสีม่วงข้าวโพดพี่ปินชอบเลย
ใช่ไหมคะลูกชอบไหมคะ
อ้าว
นี่ไหมคะพี่ดูนะโอเค เราเริ่มเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็เริ่มนวดมือใช่
เริ่มเป็นก้อนแล้วนะ แม่ขยำเลยค่ะแม่ขยำโชว์เลยค่ะ ว้าวเฮ้ยคุณแม่เธอเป็นก้อนแล้วอ่ะพี่ปิน
สวยไหมคะลูกชอบไหมลูกจะได้เล่นละ
สวยไหมลูก
เอาไหมคะ
ว้าวมันง่ายอย่างนี้ได้เองคุณแม่เนาะ
ง่ายมาก ไม่ต้องไปซื้อค่ะเราทำเองที่บ้านก็ได้
ใช่ใช่เอามาพี่ลองนวดได้ไหมให้พี่ลองนวดได้ไหม
แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้อะปินทำปินนวด
พี่นวดสิพี่นวดย้ำย้ำย้ำไอ้ย้ำย้ำย้ำแล้วก็ป้าจับกล้องพี่ๆมาให้อยู่ใกล้
นี่ นี่ ได้ ปินทำเหมือนแม่นะคะ
ๆ
นี่อะปินทำเอาแบ่งให้ปินครึ่งหนึ่งแม่ครึ่งหนึ่ง
ได้ค่ะ
เอาช้อนด้วยเหรอลูก
เอาช้อนด้วยเอาช้อนด้วย
เอาช้อนค่ะเอาช้อนค่ะ นี่นะคะ
พี่นวดเลยค่ะพี่นวดเลย ว้าว
ใช้มือเลยลูกเพราะว่าหนูจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กแต่ตอนนี้แหละ
พี่ใช้มือขยำลูกขยำขยำขยำ
ทำเหมือนแม่ค่ะปิน
ขยำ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 
ขยำเลย
ป้าพาจะ
โอ้ไม่กิน
เค็มมากลูกเค็มมากค่ะ
กินไม่ได้ครับมันเป็นของเล่นครับ
ของเล่นค่ะของเล่นค่ะ
ส่วนหนึ่งที่ต้องใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็อย่างเงี้ยคือมันเป็นของกินทั้งหมด
ใช่
แต่อาจจะเค็มหน่อยแค่นั้นเองเพราะว่ามันเพื่อให้แบบว่าแป้งมัน
ใช่
อยู่นานอะเชื้อโรคบางตัว
แล้วที่เป็นสลามนี่มันจะอันตรายกว่าไหมคุณแม่
ก็น่าจะอันตรายนะ
มันเป็นกาวที่อย่างเนาะ
มันเป็นกาวเป็นอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเราคลิปหน้าเราทำสลามให้เป็นโตนี่สักหน่อยก่อน
ได้ให้ปินรู้เรื่องกว่านี้หน่อยไม่เอาเข้าปากก่อน
นะครับ
นี่แค่นี้ก็ได้แป้งโดแล้ว
ไหนคุณแม่ไหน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 
นี่ค่ะ เสร็จแล้วแค่นี้ง่ายมาก
โอ้
แล้วก็นวดให้เด็กนวดไปเล่นไปเขาจะปั้นเป็นรูปแม่พาปั้นดีกว่าใครจะเอาเดอะมูนบ้าง เอามูน
โอเคมาปั้นรูปแข่งกันดีกว่า
นี่
ป้าจะปั้นพญานาคให้ดูด้วย
อู้ว้าว ปินปั้นไหมปินปั้นไหม วิธีการเก็บรักษาก็ใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็ปินไม่กิน
<laughs> กินยังกินยัง
กินเข้าไปละเอาคายออกมาละ กินไม่ได้วิธีการเก็บรักษาแม่บอกพี่ๆก่อนก็คือใส่ถุง ซิปล็อกหรือว่าใส่กล่องทัพเปอร์แวร์ที่มัน
พี่ทำงี้พี่ทำงี้
ปิด
พี่ทำงี้
อากาศไม่เข้านะคะก็
พี่ทำงี้
เก็บเข้าในตู้เย็นนะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มีอายุประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือถ้าเราดูแล้วสังเกตว่าลักษณะมันเราก็ทิ้งเลย
ป้าปาจะปั้นจิ้งจกให้ดูด้วย
ว้าว แม่จะปั้นหนอนชาเขียวกินดูนะ
ป้าจะปั้นจิ้งจก
นี่หนอนชาเขียวของแม่มาละ กินดู
จิ้งจกแล้วตัวยาวๆจิ้งจกแล้วตัวยาวๆแล้วเราก็จะมีจิ้งจก
มีคนขโมยหนอนชาเขียวแม่ไปแล้ว
ตัวอะไรคะ
<laughs> มันต้องมีขาด้วยนะป้าปา
น้องปินเคยทำแบบนี้ไหม ป้าจะสอนเล่นตอนป้าปาเด็กๆป้าปาเล่นอย่างนี้ นี่ไอ้บินเป่าเอาลูกเล็กๆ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 ลูกเล็กๆลูกเล็กๆอ่ะบินเป่าเลย
เอาเล็กๆเอาเล็กๆต่อเล็กๆเล็กๆ
เป่า ไอ้ป้าจะสอนป้าจะสอนป้าจะสอนนะเอาลูกเล็กๆเอาลูกเล็กๆแล้วก็จะเป่าเป็นนี่
เอาเล็กๆป้าปา
แรงๆเลย แรงๆ ลูกเล็กๆ
ปินทำแบบแม่เร็ว ปินทำมาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เอาใส่มือ
โอ้คุณแม่ทำหนอนชาเขียวเหรอแล้วคุณแม่จะป้าปาจะทำตาให้นะ
ใช่แม่ทำหนอนชาเขียว สวยไหมพี่ เรียบร้อยหนอนชาเขียวของแม่
เรียบร้อยเลย ป้าจะทำเป็น
ต่อไปแม่จะทำรูปอะไรดีนะเอา star ดีกว่า
ตา
ปินเอา star ไหม
ป้าปาจะทำหน้าคน
ทำไมตาไม่เท่ากัน
ป้าปาทำหน้าคน รูปหมูอุด
เอาถ้วยลงกัน จะได้ไม่บังอ้าว
นี่หมูของอาปาอยู่นี่ อ่ะพี่ทำเต่าไหมทำเต่าไหมปาทำเต่าให้ดูนะ เต่านะเต่ากดตรงนี้ปึ๊บนี่ มาวันนี้มาแข่งกันว่าให้พี่ๆก็เรียกอะไรนะ
ตัดสิน
ตัดสินว่าใครจะทำได้สวยกว่ากัน
แม่ทำ star ปินดู
กล้าทำเต่า
ปินเห็น star แม่ไหม
อย่างนี้ป้าปาว่าดีมากเลยอ่ะดินน้ำมันมันอันตรายนะคุณแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เอออย่างเงี้ยมันดีอ่ะ
แล้วก็มันเป็นของเล่น ฝึกพัฒนาการของลูกด้วยนะคะ
ยินดูเต่าเต่า
แม่ทำ star เสร็จแล
เดี๋ยวป้าปาโชว์เต่าป้าปาก่อน
้ว star ปินสวยไหม
นี่คือเต่า
เอาก็เอาเลย
เต่าของป้าปาค่ะ แต่คราวหน้าเราจะต้องซื้อสีผสมอาหารมาแล้วคุณแม่เนาะ
ใช่สีมันจะแจ่มมาก
แล้วเราจะผสมหลายหลายสีด้วย
แล้วจะมันจะอะไร
ละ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 สีด้วยใช่
อัตราส่วนนี้ก็คือที่แม่บอกนี่คือสำหรับหนึ่งสีนะคะใครแบบทำเยอะก็คูณเอานะคะ คูณอุ้ยเต่าพี่เต่านี่ตัวอะไร
<laughs> นี่คือหมูอุดอุด
หมูเหรอ
ต่อไปก็จะพาทำอะไรดีนะ
งูพ่อรู้ไหมแม่ทำงูเป็นนะ
งู ได้ก็ทำหมูเป็นเหมือนกัน
ปินมาดูว่างูแม่กับงูปลาใครจะตัวยาวกว่ากัน
ยาวกว่ากัน กินดูนี่กินดูงูนะ งูเอ้านี่คืออะไรของมันเอาเป็นเอาเต่ามาไปเบี้ยวเหรอ
เรียบร้อย นี่ก็เหมือนเต่านะ ปินทำไปเอาสตาร์แม่ไปทำ เล่นเสร็จก็ล้างมือนะลูกเพราะว่ามันเกลือมันติดมือมาก
กิน นี่อะไรคะ
เต่า
เต่า เต่าที่ไหน พี่ที่ไทยให้ดูหน่อยนี่คืออะไรพี่
เดี๋ยวแม่ทำก่อน ปินก็ทำบ้างสิปินก็ทำบ้างสิ
โอ้ งู งู งูงู งูปลาเสร็จแล้ว
ปินเอาของแม่ไปแล
ปลาทำตัว้อะไรต่อดีนะ
ว แม่จะทำตะขาบ
ทำไมเอาตัวตลกเอาตัวคนหัวจังเลย
แต่เอาตะ
ปลาเอาไดโนเสาร์ดีกว่า
ขาบ
ไดโนเสาร์เต่าไดโนเสาร์เต่าเกิดก่อนเราตั้ง100 ล้านปี
ปินร้องเพลงไดโนเสาร์ด้วย
บ้างก็กินพืชบ้างก็กินสัตว์ก็ไดโนเสาร
ปินอย่ามาทำของแม่นะอย่าเพิ่งมาพังของแม่นะแม่เห็นสายตาของปินแล้ว
์
อะไรคะ
อะไร
เอาใหม่ก็ขึ้นมาเลย
ไอ้ไม่มี
ถ้าไม่ทำใหม่ล่ะคะ
มันง่ายมากเลยนะพ่อแม่เนาะ
หนูก็ต่อกันนี้ไง หนูก็เอามาต่อกัน นี่ไงได้แล้วยาวมาก
มาแล้ว ตัวปลาไดโนเสาร์มาแล้วนะ กินดูนี่กินดูนี่
ตัวอะไรไก่เหรอ
ไดโนเสาร์ พี่ว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวให้พี่ดูก่อน พี่ว่ามันเป็นไก่เป็นไดโนเสาร์ค่ะ
แม่ว่าไก่
ปลาจะแบมปลาเป็นไดโนเสาร์
เดี๋ยวให้พี่ดูของแม่พี่ก็จะว่าโอ้ใช่ใช่ใช่มันคือตะขาบ
ปลาปั้นปลาทองดีกว่า ปลาทองปั้นยังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
โอ้โหนักข่าวมาเนี่ย
มันต้องอยู่ฝั่งนี้เป็นตะขาบยัง
โอ้แม่เก่งว่ะ
สวยไหม
แม่จะไอเดียประเสริฐว่ะ
เอาตะขาบให้พี่ดูก่อนพี่ดูตะขาบโอ้ตะขาบขาหล่น
ปลาทำตัว หอยทากดีกว่า
เนี่ยเราหอยทาก
เอาใหม่ก็ได้เป็นปลาวาฬก็ได้
เฮ้ยปินเอาตะขาบไหม เอาตะขาบ
มันจะเหมือนปิงมากกว่า
มันปิงทะเล แม่ว่าแม่ทำอะไรดีปินให้แม่ทำรูปอะไรดีคะ ให้แม่ทำอะไรดีคะ เอา The Sun ไหม
ไอ้ช่าง
โอเคชัน มา The Sun ของแม่มาแล้ว
มาต่อเลย
The Sun ของแม่มันต้องมี รังสีออกมาด้วยของแม่ไม่ธรรมดาปินอย่าพึ่งปินอย่าพึ่งแม่ทำให้เสร็จก่อนแม่เอาให้แม่ทำเสร็จแล้วแม่ให้แม่ทำเสร็จแล้วแม่ให้
ปาปั้น The Moon ดีกว่า
เออแม่รู้อยู่ให้ปีนั่นแหละ
ปาทำ The Moon นะ
ได้ เอามูลจันเซี่ยวเหรอ
มันจะเชื่อ มันปิ้งแล้วเนี่ย
ไหลแล้วแหละก็ใช่มัน
นี่คือ The Moon ของน้องปินค่ะ
ขามันหล่นเลยลูกเดี๋ยว แม่ทำให้
The Moon จันเซี่ยว
ชึบ
ว้าว
ปิน The Moon ลูกปิน
เดี๋ยวแม่ทำก่อน
The Moon ลูก
แม่ทำก่อน นี่ตะขาบปินทำตะขาบแม่เบี้ยวหมดแล้ว เดี๋ยวแม่ทำก่อนยังไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จเดี๋ยวแม่เสร็จแล้วแม่ให้แม่เสร็จแล้วแม่ให้ปิน
ปลาจะเป่าดีกว่าปลาจะเป่าดีกว่าปลาจะเป่า จะเป่า
พี่
ให้พี่ดูให้พี่ดู
ปลาจะสร้างอาวุธชีวภาพ อาวุธลับ
นี่เหรอคะ
ไอ้ปินไม่กินไม่กิน
แอบกินตลอดเหรอคนเนี้ย
กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ห้ามใส่ปากค่ะให้เป่าให้เป่าเป็นอย่างนี้
<laughs> เขาจะเป่าเขาจะเป่า
อาบาว
อ่ะเป่าใช่เดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่เสร็จเลยรอแป๊บนึงเหลือรังสีอีกหนึ่งเส้น ใช่ไปแล้วก็ไดมอนด์ อู้ว้าวยังไม่เสร็จยังไม่ complete ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จลูกยังไม่เสร็จลูกรอแป๊บนึง
เอางู
เอางูเหรอคะ โอ้โห นี่เป็นไงล่ะ อ่ะเดี๋ยวมารากันด้วย รังสีจากเดอะซันของแม่ดีกว่า มาเสร็จแล้ว พ่อเอาไปให้พี่ๆดูเหมือนเดอะซันไหม
ว้าวป้าป้าว่ามันเต่า
เต่าอะไรล่ะ
เดี๋ยวซันของคุณแม่ค่ะ
โอเคพี่จ๋าถ้าพี่จ๋าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
ให้น้องปินด้วยค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่จ๋าด้วย สวัสดีค่ะ